กิจกรรมความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาว ครั้งที่ แปด วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด คมสัน สุดแก้ว เจ็ดหนึ่งหนึ่ง บัดนี้เป็นครั้งที่ แปด ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ข้าพเจ้า นายคมสัน สุดแก้ว ขอเปล่งวาจาสาธยาย พุทธมนต์ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ของข้าพเจ้า นี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถหิตายะ เอโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā พหังสัมเมเชียเอวเมวะสุทาวาสีสุเทเวสุตระตาโพตุปโตปตุระหังสุอถุกตาเทวตาพนุวังทิปิวาเทวาเอกามันตังอิทังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภวโตสันติเกอิมกะถังอาภาสีมหาสมัยปันสมิเทวกายสมกตาคตมหิมังธรรมสมยังชกิตายปราชิตาสังกติอถุโขปราเทวตาภวะภวโตสันติเกอิมังกะถังอภาสิตตาปิโกสมาทังสุ จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทิวาเนตานิคาหิตวานิยานิลขันติปันติตาติ อโถโหปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังปฏิเจตวากิลังเจตวาบริคังอินทกีลังอุวจามะเมชาติเจนติตุทาวเมลขะ ตุทาวเมราจคุมันตาสุนหตาสุสุนคติอโถโหปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังปฏิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตกมิสันติอปายะภมิปายะมุสังเทหังเทวกยังปุริปเรสินเตติอโถโหภควภิกขุมันติสีปุยินนะภิกเวทัสสโสโลกธาตุสุเทวตาสเนปจิตาหุนติถาคตังทัสสนยภิกขุสังฆจะเอปเตภิกขเวเอสุงติรมัทนังหันโตสัมมาสัมพุทธเตสปิภควตนังเอตปรมายวัเทวตาสเนปจิตาเอสุงสยตปิมหังตะระหิเอปเตภวิสันเตนะคตมัทนังหันโตสัมมาสัมพุทธเตส ปิภควตนังเอตปรมายวัเทวตาสเนปจิตาภวิสันติสยทัปปิมหังเอตระหิอาจิคิสมิเพวิกเวเทวกายนัง นามานิกิติสมิภิกเวเทวกายนังนามานิ เทสิสมิภิกเวเทวกายนังนามานิตังคุณาถาสุตกังมนติกโรธะ ภาสิสมิติวะมติโกเตภิกขุภควโต ภควโตปัจจตุสุงภวายตถวจะ สีโลกะมนุสสมิยถาภูมาทัสสตยีติตาคิริปลังมีตตาสัมหา เหตาปุถุสิวะสาลินาโลมังสัมปสัมมโนอุทาธรรมสาสุทาวิปสัมมนาเวลาเป็นโดปจิตเตตวาวนิกปิลทเวตโตมิจิสัทธาสเกสรติเทวกยามิกตาเตวิชนะถาปิโก เดจะอัตปะมะกลงตวาพุทธิศาสนังเวเตสัมปโตหุนังอมนุสนะทัสนัง อัปเกสตะมัทธของสาสังอัตตลิงตตังเอเกสัสนังอมนุสมัทสง อปเกนันตัมอปเกนันตมัทหงทิสาสปาปุตาหง ตัญจสาพังอภิญญายะวะวะคิตวันจิกุมาตโตมิสถาสาวเกสารเตเทวกยามิกตาเตวิชนะถาภิโกเยวังกิติยิเสมิคลิหินุปุปโสสัตตาสาสาวเวขภุเมกปิทวายทิมโตยุติมโตนวติยิสติโน มัทมนาภิกขมุภิกขุรังสัมติงนัง จาสาหาหิมวตายขันตะวันทิมโตยุติมโตนวติยิสติโน มุทมนาภิกขมุภิกขุรังสัมติงวนังสาตาคิลติสาสายขันตะวันโนทิมโตยุติมโตนวติยิสติโนมัทมนาภิกขมุภิกขุรังสัมติงวนังเยเจเตโสรสสายขันตะวันโนทิมโตยุติมโตนวติยิสติโนมัทมนาภิกขมุภิกขุรังสัมติงวนังเวสามิตยสัตตายขันตะวันโนทิมโตยุติมโตนวติยิสติโนมัทมนาภิกขมุภิกขุรังสัมติงวนังกุมิโรเลหะโกเอปุรัสเนเวสนังปิญญนังสัตตสาหตังยขานังปีรุปสติกุมิโรเลหะโกสบคาสัมติงวนังปริมจิตตังราชาทัตตะโทปัสสติคันธรรมนังอติติมาราชายิสติโสพุทธปิจสะภาวธรรมพลายนิมตุชุติมโตนตยิสติโนวัฒมนาภิกขมุภิกขุนังสัมติงวนัง ตะกินันจิสังราชาวิรุณหตปัสสติกุมภานังอติติมาราชายิสติโสพุทธปิจสะภาวธรรมพลา อิทิมโตชิติมโตนมติยิสติโนมัทมนาภิกมุภิกุนังสมิติงนัง ปชิมันจริสังราชาวิรูปโกปสัสสเรนะคนังอติติมหาราชยิสติโส พุทธปิยสะภาวันรมาภาอัมมาภลาอิติมโตชุติมโตนมันติยิสติโนมัทมนาภิกมุภิกุนังสมิติงนังวัตรันจติสังราชากุโลตปัสสติคนังอติติมหาราชยิสติโสพุทธปิยสะภาวันมาอินทนามามหาลาอิติมชุติมโตนมันติยิสติโนมัทมนาภิกมุภิกุนังสมิติงนัง ปุริมาทิสังตาลทักทักเกนาวิรุณโกปชีวินัมวิรุปโกโกโรตรังวิสังจตเรมหาชาสมตาจตโรริสาทัทันละมนาอัตสุวิเนปิตเวเตสังมยมนุสาสาคุณเจนิกาสถามยากุเตนถุเวเตนถุวิพุจวิพุโตสาจันทโนกัมมเสโทจักิโนนิคตุจะปนโตอุปัญโจจัติวุสุโตยังติริเจตโนจคณโพนะโรราชาชโนสโว อาคูปัจเจสโกเจวเต็มปรุสุริวจสาอิติจันนิอาราชาโนคตภาสาลายพิ มุทมนาภิกมุภิกุนังสัมปิกุนังอัตกุณมัสสานาคเวสาลาสหราชกากรรมตลากุปยคาสายาติพิยมนาทัสสารถาจากคุณคายิสติโนเอโรโนนะหมานาโกสปะสัมติกุนังเยนะคารเจสาสารหันติทิปาทิชาปกิวิสุตยโคเวหายสาเปวนมัชปตาอิตราสุปนาอิติติสานามังพยาธานาคาจามาสีสุมาโตเกมกาติพุทโธสนายวิจหิปยันตานาคาสุปนาสัมมกังสุพุทธังทิตาชิรหาทีนาสมุทังอสุราทิตาปตโรทวติเตทิมโตยิสเสโนกากธรรมาปัสมาสุรานาวิกสาวิปัจจิติตุจิติจาปรนมุจิสหะสารัญจะปริปตังสเปโรจานมกาสเนติเหตวาบริตานังโนวัตมุปะขมุงธรรมยาสมิยุทานิมเตคุณังสัมติวนัง อโปเทวปัทวีจัตโชยุตถาคมุงละวนาเทวสมุจิยสาธามิตากนกายคู เทวยิสติโนอิทัสเสติทัสายาสเปนะตวันโนทิมโตยุติมโตนมติยิสติโนมัทมนาปิกโมปิกุนังสัมติวนัง เมทุจติวาสริจสมาจติเวมาจันนิตุนิปิสาเทวาจันทมุกุปริตาสุริสุมิสาเทวาสุริปุรกตานาคตนิปรกตาอาคูมันทลากาวสนวตโวเทสสกบาค สกบาคปุเนนโทเสเตทายาเป็นตวันโนทิมโตติมโตนมติยิสติโนมุทมนาปิกโมปิกุนังสัมติกุนังอาถากุสโพเชเทวาสลมักกิสาเลวลิสิกาจะ โรชาจะอุมาปุพาและพัสโนทะ วิวรุณาสาธรรมจะ อาชุตาจะอเนชกาสุริยะอุติจิราคุอคุวัสนิติโนเสติทากายสเปนตวันโนอิติมตุชุติมโตนมตยิสติโนมัทมนาปิกมุคุนังสัมติกุนัง สมนามหาสมานัมมนุสามนุสิมากิตาปสกุปทุสิกาอาคุอาคมปทุสิกาอาถาคุริโยเทวาเยจะโลหิตวสโนปตคามาปตคาอุเทวยิสติโนทัสเตเตทัทากายสเพนันตวันโนอิติมโตชุติมโตนมตยิสติโนมัทมนาปิกมุภิคุนังสัมติกุนัง สุกากรุมหาอรุณาไอคูเวคันสาสหอุทาตไกหังปมุขะคูติวาวิจักนาตตามตาหารักชามิสกาติยสติโนทยังอาคับชโนยุทิปะยุทิสาพุทติ ทัสเสเตทัทายตเป็นตนโนทิมโตชุติมโตนมตยิสติโน มุทมนาปิกมุภิคุนังสัมติกุนัง เกมิยาตุสิตายามากรกาจเยสสโนตปิตากาลามสิตาโจตินามาจะอาสวานิมติโนอาคูตาควนิเมตาเสติรัสายาสปิตวโน อิทิมโตชุติมโตตมันตยสติโนมุทมนาปิกมุภิคุนังสัมติกุนัง ตัตเตเตเทวนิกยาสัพพินันตอเนนมันไว้นาคนตุงเยเจนเยสสิสาหะปะวุเตชาติมะขิลังคตินมนาตวังตะกิมะลังนังเกตังวติตาติตัง สุพรามาปริมโตจัปปไตเทมโตสหสนังกุมโลเตโสจัสสุภคาเสติวนังสาสพามโลกนังหัมมหาปมาเรติอุปาวินุติมโตเสมกโยเยสสิโส พระเสถะอิสระกุปเจกวัตตวติโนเตสัญจามัจโตอาริกา มัจโตอาคาริตปริวารตุเตจิสพเพเมเตตินสิเดเวสภามกิมะเสนาภิกมิภาษาการสามเรียงเอถาคณถาปนาถาและคณมุทมุโทสมันตาปริวริธามาวนโมจิทักกุจินังอิติตันหามหาเสนุกนาเสนังปฏิ ปานินาตลัมมหาจัสลังกตนะกตวานาพีระวังถาพุสโกเมโคทนยโตสวิจโคตถาสุปจุต ปัจจุทาวติสังกุโทสยังวสีตัญญาสัพพังอภิญญาวะวะคิตวานันเจกุมารโตมดิสถาสาคุยสารติมาลสินาภิกันตาเตวิชนะถาภิกโว เตจะตปะมะกะลงสุตวาพุทธศาสนาวิริปกรรมุติสังลมปิชยิงชิวสเปวิหิตาสังมาวิติตายสสิโนมุทันติสหพุทเตหิสาวกาติชิเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธติชตารัตนตยธรรมิกาเตชะปฏิทิปฏิเทวานารามะ เอตนารายปะระเมสุราสิทธิพระมาจะอินทาจะ จตุโวเอจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภุตุงคังคาจะสัพพรหมชัยปสิทธิพระวันตุเตชัยชัยธนิธนีอุทธีอุทธีนาทีนาทีชัยชัยละโคละตนละนิสัยนิไรสายเสนะ เมรุราชพลนะ ไอพลนราชีชัยชัยคัมภีรสมพีนาคินทนาคีปิศาจจะภูตะกาลีชัยชัยทุนนิมิตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธาธานะ มุขชาชัยชัย วรุณมุขสัตราชัยชัยจัมปา ทินาคะ กุละคันถกชัยชัยคัญชคนนตุรง สุกะระภุชงสีหพยัคฆาธิปาชัยชัยวรุณ มุขยาตาชิตชิตะเสนารีปุนาสุทธินารีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตเลสทาสุชัยชัยชัยธรณีสตินตถาชัยชัยมังกรารัญญาภวเคชัย ชัยวรุณยเขชัยชัยรักขกิจเส สุรพุชเตชาชัยชัยพรหมินทคนาชัยชัยราชาธิราชชัยชัยชัยปทวิงสัพพังชัยชัยรหันตาปัจเจกพุทธศาสวังชัยชัยมเหสุโร หะโรหารินเทวาชัยชัยพรหมาสรโขชัยชัยอนาคูดุนหโกวิรุปโขจันทิมาระวิอินโทจวินนตโยจักขุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตระโถอัฏฐาสรตะ มหาเทวสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสวกาสัพพาชยรามาราโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆ จะทัสสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะส ชเอ เอเตนะชัยยะเตชินะชัยยะสุทธิพุนตุเตเอเตนะพุทเทตุทเตชินะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมัสสะจัปปปิปะโตปาราชโยอาโคสยัมพุนิมเทปโมทิตาชยะตถาพระมคณาเมสิโนชโยพุทธัสสะสิริมโตอยังมัสสะจัปปปิมโตปาราชโยอาโคสยัมพุนิมเทปโมทิตาชยะตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมัสสะจัปปปิมโตปาราชโยอุโคสยัมพุนิมเตปโมทิตาชยะตถา เทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมัสสะจัปปปิมโตปราชโย อุโคสยัมพุทธิมเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมัสสะจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุทธิมเทปโมทิตาชัยยะตถา นคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมัสสะจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุทธิมันทีปโมทิตาชัยยะตถาสัพพรัมมคณามเหสิโนชยันโตพุทธิยามุนิสักเกนัง นันทิวัฒโนเอวังตวังชโยโหชยสุชยมังคะเลอปราชิตาปังกิสิเสปทาวิปกเลอภิสเกสัพพุทธนังอาคปโมตโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุภปตังสุติตังสุขโนสุโมโตจัสสุยิธัมพระมจาริสุปทักเกนังกายกัมมังวาจากัมมังปทักเกนังปทักเกนังมโนกัมมังปริติปทักเกนาปทักเกนานิกลาวตคตวานาลพันตเทปทักกิเน เตอัทรัตถาสุขิตาพุรุณหาพุทธศาสนีอโรคาสุขิตาหุทธะสหพรัม สหสัพพิหิยาติภิสุนันตุโพนโตเจเทวาสมิงฐาเน อธิคตาทีคายุกาสทาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนังยากิยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุ มโนรถายุตกาเลโปสันตุวัสสังวัสสาวะราหกาโรคาจุปัทวาติสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขัง จิตตสุขังอรหันตุยถาอระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังไสวังภควาสังวัตถิ ยังวิหรติเชตวเนอันนา กปินทิกัสสะอาราเมตัตตะเอตัตตะโขภควาภิกขุมันติสีภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุวัตโตปจัสสมภควายตถวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังจิตาวาสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขารานิจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวา อภิสัมเมตวาอจิกติเตเสติปัญญเปติปัฏฐเปติเวรวติวิชาวิภชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขารานิจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกติตังตถาคโตภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิรวติ วิภาชติ อุตานิกโรนติ สัพเพสังขาราทุกขติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยมตาสัพเพธัมมานัตติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติทัสเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิรวติวิชปติโอตานิกโรนติสัพเพธัมมานัตติ อิทามะโอจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภโตภสิตังอภินันทุติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนวคมิยะนปิตังเขนะคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยทัตตีดัมหินตังอปตัญจนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตยังไม่มา ปัจจุปนัญจยุทธมังตถาวิตปตถาวิปัสสติสังรังอสังกุปังตาวิธามนุรุรี ผู้ใดเห็นเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขา ควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจิรามัมโกชัญญามังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นหิโนสังฆราตินามาสินะมัจนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนาไม่เยี่ยมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมัตตมิงโหรตมตานิตังตังเวปฏิราตติสันโตอจิกติมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนพบเป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตพังเราพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นสุดรอบชีวิตตังเม อนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตะคนเยสังเวชอยังกายโยอะจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเรสติจักนอนทับปฐวีซึ่งแผ่นดิน กลิงขรังอิวะประดุจดั่งว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปัฏฐวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เป็นธรรมดาอปชิตวานิรุชชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ติสังวูปสโมสุโข ความเข้าไป <coughs> สงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มาริงสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเถวหังมริสมิเราจะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตถะสังยสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังคือจิยังคือจิ กุสลังกัมมังสปปิหิปติหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเน อาทิคตาทีคายุกาสัทธาหนตุทุกิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพ ยาติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพ อายาติกาสุขิตาหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัจ ชายะสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนัคตาทุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามติตังสมิทธันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหารวัสสินีทุเปคเรปทิเรเต่งเต่งตาธรรมทาเนนะพุตุปยุตาสุถิงกโทนเทระวิหารคันเดเลเทราจามัชชานวกาเจปิโคสารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาเจเทสานิคามาเจสลาสัปปนพุตตาสุกิตาพุนตเตหาราพุชาเยปิอันทัสัมมวาสังเสทตาทวปฏิกา ญนิกังธรรมวรังปฏิเจเตสปปิปิทุกขะกรุนตุสังขยังสาตุจิรังทัสสังธรรมโมธรรมัทราจปุคลา สังโฆโหตุสัมมาโคหันตยะเจหิตยะจะมีลักตุสัตโมสัพเพปิธรรมจริมุทิงสัพพมนิธเมรปุริเต ปัสสนาโหตุสัพเพปิปนิโนพุทธศาสนีสัมมาทานังปวิสุกเรเทวปัสตุวุฒิภาเวสัสนังสมิทังเนตุมินนิงมัตตาปิตาจัตชังนิจังละขันติปุตกัง เอวังธรรมีนะราชานุปชังรักขตุสัพพทา เทวตายุชนาคถาทุกขปตาจิเนทุขาปยปตาจิเนพยาสกปตาจิเนโสกาหนตุทวีเป็นเป็นโน เอตาวตาจามิเหสัพตังมุญสัมปทังสัพเพเดวานุโมทันตุสัมปะสัมปติติทิราทานังท่านตุสัตยะสีรังรักตุสัพพทาภาวนาเมตตาหนตุขินุเทวตาคตาสุมังคุลคถา หตุสัพพังสมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสุธีหตุเนตรังหตุสัพพังสมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสุธีหตุเนตรังหตุสัพพังสมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสุธีหตุเนตรังสัพเพพุทธปปตาปเจกนันใจยังพลังอาหารตนันเจตเทนะระคังมณิมิสัพโส สัพเพพุทธปตปตาปจิกนันใจยังพลังอาหารตนันเตนะระคังมณิมิสัพโสสัพเพพุทธปปตาปจิกนันใจยังพลังอาหารตนันเตนะระคังมณิมิสัพโส สัพเพพุทธปตาปจิกนันใจยังพลังอาหารตนันเตนะระคังมณิมิสัพโสสัพเพพุทธปตาปจิกนันใจยังพลังอาหารตนันเตนะระคังมณิมิสัพโสสัพเพพุทธปตาปจิกนันใจยังพลังอาหารตนันเตนะระคังมณิมิสัพโสสัพเพพุทธปตาปจิกนันใจยังพลังอาหารตนันเตนะระคังมณิมิสัพโสสัพเพพุทธปตาปจิกนันใจยังพลังอาหารตนันเตนะระคังมณิมิสัพโสสัพเพพุทธปตาปจิกนันใจยังพลังอาหารตนันเตนะระคังมณิมิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้า ได้น้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในการกุศล ในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิสาธพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ